สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยของชาวปีจอ ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำนายก็สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยๆกันอยู่ คนมีคู่มีครอบครัว หรือคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับความรักก็สามารถดูได้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรัก ภาพไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือว่าเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นนะคะ แต่อย่าได้คิดมาก อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้ในหลายๆคนชาวปีจอจะเป็นอย่างไร เราก็เริ่มจากคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ตัวตนของคุณ The Empress มองว่าคุณเป็นคนที่ perfect นะคะ เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความ perfect มีความเพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ขาดตกบกพร่อง แล้วก็เป็นคนที่ดีมาก ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดี ถ้าเป็นผู้ชายก็ถือว่าเป็นผู้นำชีวิตที่ดีนะคะ มีความมั่นคง แล้วก็มีความน่าเชื่อถือ ส่วนตัวตนของคนรักคุณเขาก็เป็นคนที่เอาการเอางานดีนะคะ มีความมั่นคง แล้วก็เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะคะ มีการวางแผนมีเป้าหมายในอนาคตกับคุณนะคะ ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะสำหรับคนรักของคุณนะคะ แต่อันเนี้ยความคิดความรู้สึกของคุณไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยเกิดปัญหาอะไรขึ้น มองว่าคุณเบื่อหน่ายคนรักของคุณอยู่นะ เหมือนกับว่าเขาไม่ได้อย่างใจคุณก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเอาอกเอาใจคุณแต่คุณก็ไม่ถูกใจนะ ลักษณะเหมือนกับว่าหันหลังให้เขา หรือไม่ก็มีความเบื่อหน่ายเอือมระอาเกี่ยวกับคนรักนะคะ เขาอาจจะทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจคุณก็ได้นะคะ ไม่ได้อย่างใจนะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของเขาอะเขารักคุณคิดถึงคุณ ห่วงใยคุณอยู่เสมอตลอดเวลานะคะ ทุกลมหายใจเขาก็คิดถึงคุณนะ แต่คุณมากกว่านะ ที่เหมือนกับว่าพยายามตีตัวออกห่างหรือว่าอยากอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ลักษณะเหมือนกับว่าอาจจะมีปัญหายุมยุมยิมยิมก็ได้ เรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่ไม่เป็นเรื่องอ่ะ คุณก็เก็บมาคิดอยู่คนเดียวนะคะ ไม่พูดไม่จาไม่คุยกับเขาไม่เคลียร์ปัญหานะคะ แต่บอกได้เลยว่าเขารักคุณนะ ยังไงเขาก็อยู่เคียงข้างคุณ และคอยเอาอกเอาใจคุณอยู่เสมอนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าคุณเว้นระยะห่างนะ คุณอยากอยู่เงียบๆ เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณนิ่งเงียบ ห่างหายไม่ติดต่อนะคะ อยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆมากกว่า ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณมีโลกส่วนตัวของคุณนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าเขาก็พยายามนะคะ พยายามติดต่อคุณนะ พยายามพูดคุยเจรจา หรือว่าพยายามเคลียร์ปัญหากับคุณนะคะ เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณนะ แต่คุณเองมากกว่านะคะ ที่ดูนิ่งเงียบไปนะคะ ไม่ค่อยใส่ใจเขา และก็ไม่ค่อยสนใจเขานะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ มองว่าคุณอาจจะโกรธหรือว่างอนเขาอยู่ก็ได้ หรือว่ามีปัญหาอะไรที่ผิดใจกันเข้าใจกันผิดก็ได้นะคะ เขาก็เครียดๆอยู่นะในช่วงนี้นะคะ เขาคิดมากอยู่นะคะ แล้วก็มีความกังวลใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เขากลัวว่าคุณจะหมดรักหมดใจกับเขานะ เขาก็พยายามง้องอนคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ ยังไงก็กลับ ถ้ายังไงถ้ามีปัญหาก็กลับมาพูดคุยตกลงปรงใจกันนะคะ ถือว่าคุณมีคนรักที่ดีอยู่แล้วนะ ยังไงแม่หมอก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวล่ะ ความรักในช่วงนี้เป็นอย่างไร ตัวตนของคุณได้สเต็งนะ มองว่าคุณเป็นคนฉลาด มีความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็นคนเก่งนะคะ สามารถควบคุม control แล้วก็ไพ่ใบเนี้ยเป็นคนที่ คนรักของคุณหรือว่าคู่ของคุณอะให้เกียรติด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเขาให้เกียรติคุณ ถือว่าคุณเป็นคนที่สามารถเป็นผู้นำชีวิตที่ดีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะ มีความฉลาด ค่อนข้างเก่งพอสมควรนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่มีการวางแผนชีวิตที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะ ส่วนตัวตนของคู่ของคุณเขาก็เป็นคนสนุกสนานเฮฮานะคะ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เป็นคนที่ ไว้ใจได้แล้วก็ไพ่ใบเนี้ยเหมือนกับว่าเขาอยู่กับเขาก็สบายใจนะคะ เขามักจะอยู่เคียงข้างคุณแล้วก็คอยปลอบใจคุณเมื่อเวลามีปัญหาหรือว่ามีความทุกข์นะคะ ส่วนด้าน ความคิดความรู้สึกของคุณ คุณก็รักคู่แล้วก็รักครอบครัวนะคะ มีเป้าหมายร่วมกันเป็นอย่างดีนะ ค่อนข้างมีความสุข ถือว่าชีวิตคู่ของคุณอยู่ดีมีความสุขนะคะ มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้น ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคู่ของคุณ เขาก็ทำแต่งานเก็บแต่เงินนะคะ ไพ่ใบเนี้ยเขามุ่งมั่นทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพื่อเต้านะคะ ถือว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีมีความมั่นคง มีความซื่อตรงซื่อสัตย์กับคุณนะคะ เขารักคุณคนเดียวนะ ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่า คุณและคู่มีความสดใสในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับชีวิตคู่ค่อนข้างดีเยี่ยมนะคะ มีความ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไพ่ใบเนี้ยต่างคนต่างก็รักกันดีนะ มองว่าคู่ของคุณเขาก็รักคุณ รักเดียวใจเดียวเป็นหนึ่งเดียวนะคะ และเขาก็พยายามเติมเต็มเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีนะคะ ภาพลักษณ์โดยรวมนะ ถือว่าชีวิตของคู่ของคุณน่ะ คุณและคู่มีความสุขดีนะคะ แฮปปี้ เป็นอะไรที่น่าอิจฉามากๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่าอนาคตสดใสนะ หรือถ้าคนมีปัญหากันไป บอกได้เลยว่ายังไงก็ไม่พ้นกันนะคะ เพราะว่าคุณและเขาคือเนื้อคู่ เป็นเนื้อคู่นาบุญซึ่งกันและกันนะคะ เคยทำบุญร่วมกันมา มีความผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ออกห่างจากกันแน่นอนนะคะ อาจจะมีโกรธเคืองกันบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น คุณและคู่ของคุณนั้นก็จะค่อยๆเข้าใจกันนะคะ แล้วก็มีความผูกพันอย่างแน่นแฟ้นและก็ลึกซึ้งนะคะ ไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายทำลายชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวหรือว่าชีวิตความรักของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ รักกันเหนียวแน่นแน่นอนนะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ อันนี้ไปดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก ความรักที่ไม่ชัดเจนหรือว่ามือที่สามนะคะ ความรักของคุณจะเป็นเช่นไร ตัวตนของเขาคนนั้นนะคะ หรือว่าคนรักคุณน่ะ มองว่าเขามีเกี่ยวกับกฎหมายเอกสารสัญญาผูกมัดอยู่นะคะ อาจจะมีลูกมีเต้ามีครอบครัว หรือไม่ก็มีทะเบียนสมรสอยู่นะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเอกสารสัญญา เกี่ยวกับกฎหมายนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับลูกเห็นไหม มีความผูกพันเกี่ยวกับลูกอยู่นะคะ เขาอาจจะมี พันธนาการอยู่ก็ได้นะคะ ไม่ได้เป็นโสดนะคะ ส่วนด้านตัวตนของคุณมือที่สาม คุณเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณคุณน่ะหึงหวงเขานะ แล้วก็คอยสอดส่อง คอยแอบมอง คอยจับผิดเขานะคะ คอยหาเรื่องเขาอยู่ตลอดเวลานะ ในบางครั้งเขาก็เบื่อเบื่อนะคะ เหมือนกับว่าคุณจู้จี้จุกจิกกับเขามากเกินไปอ่ะ ส่วนด้านความคิดความความรู้สึกของเขาอะเขาก็ยังช่วยเหลือแบ่งปันคุณอยู่นะ เขาก็ยังให้เงินให้ทองหรือว่ายังมีความห่วงใยให้คุณอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะตัดขาดเลยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะอาจจะมีลูกมีเต้ามีครอบครัวหรือว่ามีอะไรที่ไม่ชัดเจนกับคุณ แต่เขาก็ยังห่วงใยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ หรือไม่ก็อาจจะช่วยเหลือแบบลับๆอยู่ก็ได้นะคะ คุณไม่ต้องหึงหวงเขาไปนะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าเขาอาจจะรำคาญคุณได้นะคะ ดีไม่ดีเขาอาจจะไปเลยนะ ถ้าเขารำคาญคุณมากๆนะคะ เหมือนกับว่าคุณหึงหวงหรือว่าจู้จี้จุกจิกกับเขาเกินลิมิตความเป็นจริงนะคะ ก็ยิ่งทำให้เขาตีตัวออกห่างนะ ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคุณ คุณเครียดนะคะ คุณเครียดคุณทุกข์ คุณไม่มีความสุขเลยนะคะ ทุกวันนี้เหมือนกับว่าผูกมัดตัวเองอะ จนดิ้นไม่หลุดนะคะ มีแต่ความอึดอัดกดดัน แล้วก็เครียดแค้นในใจนะคะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ คุณอยากให้เขาเป็นของคุณคนเดียวนะ แต่ความจริงมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เขามีเขาอาจจะมีครอบครัวของเขาอยู่ หรือว่ามีคนอื่นนะคะ ไม่ได้มีคุณคนเดียว คุณก็เลยทุกข์เครียดนะคะ คิดมาก ส่วนด้าน ความสัมพันธ์ของเขามองว่าเขามีรักที่เป็นทางเลือกนะคะ หรือว่า สามารถเลือกได้นะคะ ไพ่ใบเนี้ย ถามว่าเขายังรักคุณไหม เขาก็ยังรักอยู่นะ มองว่า จะให้เขาเลือกเขาเลือกไม่ได้นะคะ เขาตัดสินใจไม่ถูกนะคะ เขาอาจจะเก็บเอาไว้ทั้งสองคนก็ได้นะคะ มองว่าเขามีรักทางเลือกอยู่นะ แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีให้คุณนะคะ แต่มองภาพไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณรู้อะบาปบุญคุณโทษเป็นอย่างไรนะคะ อะไรที่เป็นความทุกข์ อะไรที่เป็นความสุข คุณก็รู้นะคะ ไพ่ใบนี้ มันเป็นเกี่ยวกับ judgment น่ะ เกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษนะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ทุกสุขอยู่ที่ใจนะ ไพ่ใบนี้ คุณมีแต่การรอคอยนะคะ รอว่าเมื่อไหร่เขาจะติดต่อมา รอเมื่อไหร่เขาจะมาหาคุณนะคะ มองว่าคุณได้แต่รอนะคะ รอด้วยใจที่เป็นทุกข์นะคะ แล้วก็ร้อนรุ่มกุ้มใจนะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่าในภาพไพ่อะ เขา อาจจะไม่ได้มาหาคุณเพียงแค่คนเดียวอะ ถามว่าเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณ แต่ถ้าคุณจู้จี้จุกจิกมากเกินไปนะ หรือว่าไปตามจิกไปตาม หึงหวงเขา มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่มาหาคุณเลยก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะตัดขาดความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ยังไงก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะ แม่หมอก็ได้แต่เตือนแล้วก็เห็นใจคุณนะ เพราะในบางครั้งความรักก็อาจจะเลือกไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยนะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ ถึงแม้ว่าคุณจะรักเขามากมายแค่ไหน แต่ยังไงคุณก็ต้องกลับมารักตัวเองแล้วก็เข้มแข็งอยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนที่เป็นโสดล่ะ เป็นโสดที่ยังไม่เจอใครเลย จะเป็นเช่นไรในช่วงนี้นะคะ จะมีคนดีๆเข้ามาไหม ถูกอกถูกใจไหมในช่วงนี้นะคะ ได้สิบถ้วยนะคะ ได้ไพ่ฤาษี ได้พระราชาถือไม้เท้านะคะ มีนะคะ มีคนเข้ามา จะอายุมากกว่านะ เป็นคนที่อายุมากกว่านะคะ หรือว่าแก่กว่า หรือไม่ก็เป็นรักต่างวัยนะคะ มองว่าดีไม่ดีครอบครัวของคุณอาจจะแนะนำให้รู้จักก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเจอคนที่ในที่ทำงานมีตำแหน่งที่สูงกว่านะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญา มีความรู้ความสามารถค่อนข้างเยี่ยมนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำชีวิตที่ดีสำหรับคุณแน่นอนนะคะ สำหรับคนโสดก็เปิดใจได้เลยนะคะ แม่หมอก็ดีใจด้วยนะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหรือไม่ก็ให้การคำคอมเมนต์นะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะคะ แม่หมอก็จะได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ